ตอนนี้ก็กำลังสิไปล่องเรือเนาะเฮ้ยสิไปหยังก่อนไปล่องเรือจ้าอีตุนจะพาไปล่องเรือ Hello, sir.
Hello.
Where you from?
Germany.
Germany.
And you?
<laughs> Laos. I'm from Vientiane.
Days now.
Four days. Oh. <laughs>
Vientiane now here.
Oh, okay.
มาแต่เวียงจันทน์มา
เออ มาแต่เยอรมนีเยอรมนีจับไปเนี่ย
มานั่งทางนี้ใช่
อืมอีตุน
เนี่ยว่าลืมซะเลยซะเลย
อีตุนเหนื่อยแล้ว
มันจะให้เสียกันเลือดสองพันมันจะเสียหลายแพงเสียหลายบาทเสียใจขายก็
เออ โอ้ยโอ้โหโอ้โหเราจะไปล่องเรือเลย
มีลมกับมันแม่น
ฮะ
ขางมันมากมากกับไผ
Who did you come with? Who did you come with?
Sorry?
Who did you come here? Who? With
Uh, I travel alone.
alone?
Yes.
Oh.
คนเดียว
<laughs> เออ
I, I travel six months.
Six months.
Yes.
Oh. Are you tourist? Are you tourist?
Uh, yes.
Oh, okay.
ทำมันไหมเก่งอะ
Before I was in uh, in New Zealand
New Zealand.
โอ
Uh,
้
and then China and then here.
นิวซีแลนด์
are you YouTuber?
Uh, yeah.
<laughs>
อู้อู้อู้จะเห็นใช่ไหมมันกับมัน อยู่ไชน่ามัน
Are you
อยู่จีน
are you a, a YouTuber?
No.
No.
เออ
<laughs>
ไอ้จะจบ
I'm not YouTuber, but when I take video, I upload to YouTube.
Okay.
<laughs> I'm not YouTuber.
ที่เด็เขาถ่ายกันมาเฉยเออโอ้ยมาถ่ายไหมเออกันเรียนมึงน่ะ
ไอ้ตัว กันแลดอ่ะอ้าวบ่เสียซ้ำ
ตายมันหายเห่าแถวบ้าน
โอ้คันเสียยังหายเลยเนาะคิดตุนรอวังเวียงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย หมวกเก่า
จ้า เอ็ดเลยกันละหรือเปล่าเขา
ๆหมวกอีตุน หมวกอีตุน
เรียนใหม่หมด
กันแลดบ่อยู่บ่เนี่ย โอ้สาวฝรั่ง
搁包里边吧，搁包里边吧。你手机来拿来，搁这包里边吧，搁包里边。
โอ้เย็นดีเนาะ
กำลังที่ตากันเรียกน้ำน้ำหมึกโอ้ย
你炒里面没贵肉饼吗？
อันนี้มีเศร้าอ่ะ
菜园给老板了。
บ่เขาก็ให้
เออ
ให้บ่ต้อง
เออโอเค
ป้าสู้ๆกันแดดออกเบิดแล้ว
ภาพแขกคนนี้นะ
我操，就好像就我这种啊。
มันจับกระเป๋าอยู่
เฮ้ย ต้น ก็น้อยไปซื้อธงว่ะธงขนาด
บ่เขามีเขาให้
บ่ สิเปียกมันเลยเนี่ย
เปียกบ่เปียก
ลาลำลาลำใกล้แต่ว่าเปียก
เอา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 สูมันจะลึกปุ่มเป่าใช่ไหมเอาสู
พุ่น
สบายมีคนมาสั่งกูเลยจานจาน
都一样。
กูท่านไปหอดน้ำเปียกหมดละ
ไอ้ต้น มานั่งพี่
นั่งก็ไล่เขาไปเลยเขาก็ให้เลย เออมีแดนนึงว่ะมีจ้ะว่ะ
เออใกล้อยู่สัน
明天你连饭都吃不好了。
จับมัน เปิดนะ มา ใส่
อ๋อมีได้ต่อไปนี่
จับดีๆนะ
สามน้ำ
ตื่นหมด
我瞅瞅喵了还没看见。
我说你你的外套我速干的没穿，你不要套上的吗？不晒黑。
ไม่ใช่หรอ
他那也是速干的。
ตัวไหนจับเลย
他那也是
จับ
我说长袖的没穿，我要怕晒黑的嘛。
ตอนนี้ก็หาก็ฮอดบ่อนสิล่องเรือเนาะ สิล่องเรืออยู่น้ำชองเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเรือเนาะ
เอาจับไปซื้อเนี่ย
เงียงเงียงมาเฮ้ย
กองหนาจ้าเจ้า
เจอเจอ
นะนะเออ
เจอเจอ คิด คิดโฆษณามัน
ฮัลโหลเขากำลังไปพายเรือเด้อกำลังล่องเรือเด้ออยู่น้ำชอง
อืม
กองหลังกว่านี้ก็เข้า
เอาเอาเอา
ไอ้ว่ะ